ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life กังวลส่วนไหนมากที่สุดในกองถ่ายเรา
ตรวจครั้งแรกไม่พบเชื้อ 5 วันผ่านมาตรวจแล้วพบเชื้อ
ผลตรวจออกมาแล้วไม่ทุกคนไม่มีใครติดเชื้อเลย ทุกคนก็ยังต้องใส่แมสอยู่ตลอดเวลาค่ะ
แล้วมันมีบางฉากที่เราจะต้องแบบเพื่อนสนิทกันมันก็รักกันมีกอดกันไปไหนกัน แต่เราคือเราตรวจแล้วว่าเราไม่มีผล เราเห็นมาตรการแล้วว่าเขาแบบมีการทำความสะอาดตลอดเวลา มันก็เราไว้ใจแล้ว เราเชื่อใจทุกอย่างการทำงานมันจะได้โฟล์
นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเรื่องจริง Night Life นะครับ เราพบกันเป็นประจำแบบนี้เช่นเคยเลยนะครับ ทุกคืนวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 4 ทุ่ม 40 นาทีเป็นต้นไปช่วงครับแม้ว่าในหลายพื้นที่เนี่ยมันจะมีการปูพรมฉีดวัคซีนให้กับคนไทยแล้ว แต่ก็อย่าเพิ่งประมาท อย่าชะล่าใจนะครับ ปล่อยให้การ์ดของเราตก ออกจากบ้านไม่สวมแมส ไม่เว้นระยะห่างแอบไปงานปาร์ตี้หรือว่าเป็นแหล่งที่มีคนพลุกพล่านน่ะโอกาสที่พวกเราจะกลับไปติดโควิดน่ะมีความเป็นไปได้สูง และสำหรับประเด็นจะมาพูดคุยในค่ำคืนนี้ครับยังคงเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 นั่นเองฮะที่ได้ส่งผลกระทบต่ออาชีพของคนในวงการบันเทิงในบ้านเราเช่นกัน ดาราก็โดน นักแสดงก็โดน รวมไปถึงทีมงานในกองถ่าย ทุกคนเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็วิธีการทำงานอย่างไรบ้าง เพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงที่จะกลายเป็นคลัสเตอร์กลุ่มใหม่ของผู้ติดเชื้อ และวันนี้แหละครับ คุณดิษกร ดิษยนันท์ กัญจารึกหรือว่าคุณเวลเนี่ยจะมาพร้อมกับนักแสดงสาวสวยทั้งสองจากซีรีส์ไวรัสวัยเลิฟซีซั่น3และวันนี้แหละครับพวกเขาจะมาเล่าถึงบรรยากาศเบื้องหลังการทำงาน รวมถึงมาตรการต่างๆ ในกองถ่ายที่จะต้องมีการคุมเข้ม และข้อควรปฏิบัติอย่างไรบ้าง ไปพบกับพวกเขาทั้ง 3 ครับ เดี๋ยวสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสองสาวนะครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
คือจะบอกคุณเวลเนี่ยเรารู้จักกันดีอยู่แล้วเพราะว่าคนนี้คลุกคลีอยู่ในวงการมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ออกอัลบั้มทำเล่นนู่นเล่นนี้เขาคือทายาทรุ่นที่3ของกันตนาและตอนนี้คือไปเรียนเมืองนอกมาถูกไหมแล้ว
ะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้กลับมาสานต่องานของครอบครัวต่อ จนได้มาเป็นผู้จัดมาเป็นคนทำซีรีส์ดังๆตอนนี้อีกสองสาวชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อจีค่ะ
ชื่ออายาค่ะ
จีและอายาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่าสองคนเนี่ยประวัติเขาแซ่บขนาดไหนเชิญนั่งครับ เชิญนั่งก่อนจ้ะ ถ้าหลายคนเป็นแฟนของซีรีส์ของไวรัสวัยเลิฟเนี่ยตอนนี้คุณเวลเขากำลังถ่ายซีซั่นที่3อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เล่าให้พี่ฟังถึงซีซั่นแรกก่อนเอาซีซั่นแรกก่อนคอนเซปต์มันเริ่มได้ยังไง
คือคอนเซปต์ของไวรัสไวเลิฟเนี่ยครับ ก็เรามาดูเรื่องวิกฤตของโควิด -19 ใช่ไหมครับแล้วก็มาคิดว่าถ้าเราจะสร้างให้เป็นโอกาสที่เราจะทำ
อืม
คอนเทนต์เกี่ยวกับโควิด -19 แต่มีเรื่อง
อืม
romance มีเรื่อง romantic comedy
อืม
ที่จะมาสอดแทรกในคอนเซปต์ของโควิดได้เราจะทำยังไงใช่ไหมครับเราเลยคิดว่าถ้าเราเอา
อืม
พวกที่มัน based on a true story เอาที่เป็นเรื่องจริงมา adapt เป็นละคร
อืม
ก็อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับก็ซีซั่นแรกที่ผ่านมาก็คือเกี่ยวกับหมอเกี่ยวกับพยาบาลที่มีความรักกับ คนไข้โควิดนี้แหละครับใช่ครับผม
อ๋อเหรอคืออันแรกเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกิดในโรงพยาบาล
ใช่ครับ
หมอแอบปิ๊งกับคนไข้อย่างนี้
ใช่ครับคือมันมีหลายเรื่องที่ถึงได้เกิดความรักนี้ขึ้นมา
เออ
ใช่แต่ที่ผมบอกเป็น based on a true story มันจะมีอยู่ซีนหนึ่งยกตัวอย่างนะครับที่ ผู้ชายคนเนี้ยเขาขับโดรนไปจีบหมอที่อยู่ข้างบ้าน
ขับโดร
ใช่โดรนเนี่ย
นคือตัวที่ลอยได้นะอาจีบหมอข้างบ้าน
ใช่ครับไปใช่ครับใช่ครับเลยแล้วนี่มันเป็นเรื่องจริง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับมันเป็นข่าวที่น่าจะเป็นประเทศยุโรปประเทศหนึ่ง
เออ
ที่มีผู้ชายคนหนึ่งขับโดรนไปจีบผู้หญิงที่กำลังออกกำลังกายอยู่บน
เออ
rooftop
เราก็เลยดึงจุดนั้นมาทำเป็นละครนี้
ใช่ใช่ครับนี่แค่เป็นตัวอย่างเราเอาเรื่องจริงมา adapt เป็นในละครนะครับผมแล้วเราก็แค่สอดแทรกความรู้ที่จะป้องกันในช่วงวิกฤตโควิดอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยครับผมเข้าไปในละครที่มันจะมีดราม่า
อืม อืม
comedy ความสนุกสนานไปพร้อมๆกับสอดแทรกความรู้อะครับ
อันนี้คือซีซั่นแรก
ใช่ครับ
เกี่ยวกับเรื่องความรักของหมอคนไข้
ใช่ครับผม
ในช่วงเวลาของโควิด
ถูกต้องครับ
และซีซั่น2อ่ะ
ซีซั่น2ก็คือหอซ่อนรักอะครับก็คือเราก็แค่มาคิดว่าถ้าเรามีวิกฤตโควิดแต่ว่าอยู่ในหอมหาวิทยาลัย
อืมไม่เกี่ยวกับหมอละ
อย่างเงี้ยครับ ไม่เกี่ยวกับหมอละ
ซีซั่น2นี่มาเรื่องเกี่ยวกับนักเรียนนักศึกษา
ใช่ ใช่ครับผมที่ on air อยู่ตอนนี้แหละครับผมใช่ครับเรื่องนี้ก็เราเอาเรื่องนอกจากเรื่องความรักริษยาเรื่องผีเข้ามา
ครับ
mix
อืม
ในเรื่องของหอซ่อนรักอะครับ
ซีซั่น1เนี่ยชุดนักรบชุดขาวซีซั่น2หอซ่อนรักแล้วซีซั่น3ที่กำลังถ่ายตอนนี้มีชื่อยัง
Pretty Kitty ค่ะ
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
Pretty Kitty ค่ะ
Pretty Kitty ค่ะ Pretty ก็คือเป็น Pretty เลยค่ะเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Pretty
อ๋อเพตตี้เหมือนกับคู่กับพิธีกรน่ะเหรอเพตตี้เหรอ
ใช่ Pretty เลยค่ะสาว Pretty ที่อยู่ตามมอเตอร์โชว์อะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ
อ๋อและคิตตี้อะ
Kitty มันก็แสดงถึงความเป็นแบบแบวแบวแมวน่ารักน่ารัก
ไอเดียใครวะ ไอเดียเราปะ จริงเหรอ
คือก็เป็นก็ช่วยกันคิดนะครับ
เวลลองบอกประสบการณ์เกี่ยวกับเพตตี้หน่อยครับ
อันนี้สำหรับรายการอื่นก็ได้ครับ
พี่อย่าเล่น พี่อย่าแต่ว่าซีซั่น3ที่ยังถ่ายไม่จบ
ฮะ ซีซั่น 3 คือตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ครับผม
เริ่มถ่ายยัง ในช่วงโควิดนี้ด้วย
ใช่ครับ
เอางี้เดี๋ยวมาคุยถึงเรื่องซีซั่น3อีกสักครู่แล้วกันนะแต่จะถามว่าทำไมเรื่องราวความรักของไวรัสวัยเลิฟในแต่ละซีซั่นเนี่ยมันต้องอยู่บนท่ามกลางโควิด -19
ก็ผมเห็นว่าคอนเซปต์ในเรื่องความรักในช่วงวิกฤตเนี้ยก็ตอนที่เท่าที่ผมเห็นตอนที่เริ่มตั้งแต่ซีซั่น1
อืม
คืออยากมีคอนเทนต์อย่างนี้เข้ามา สอดแทรก ในวงการบันเทิงของเราบ้าง
อืม
จะได้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโควิด
อืม อืม
ได้ความสนุกสนาน
อืม
เวลาดูซีรีส์ ที่สอดแทรกเรื่องแบบมาตรการที่เราต้องเคร่งครัดอะไรเงี้ยครับ
ยากไหมที่จะเอาความสนุกเอา entertainment มาผสมกับข้อมูลสำคัญน่ะแล้ว feed ให้คนดู
สำหรับผมก็ยังเรียนรู้อยู่เรื่อยๆว่าถ้าจะให้เข้าถึง
อืม
สังคมบ้านเราได้มากที่สุดเนี่ย
ครับ
จะทำยังไงแต่ผมก็โชคดีที่มี คุณสมสุขกัญจารึกแล้วก็คุณแม่ครับผมที่คอย นำทางให้ผมตั้งแต่แรกๆเลยครับที่คุณยายทำละครวิทยุครับแต่ละเรื่องทุกเรื่องที่คุณยายของผมทำก็จะต้องสอดแทรกความรู้ที่สร้างสรรค์ต่อสังคม
ครับ มันอยู่ในสายเลือดเราอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
คือจะบอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะครอบครัวนี้ไม่เคยทิ้งกันอยู่แล้วมีปัญหาอะไรก็ถามผู้ใหญ่ได้เขาจะให้ประสบการณ์เราดีที่สุดนะใช่ไหม
โหใช่ครับผมก็ยังมือใหม่อยู่ด้วยก็ต้อง
เฮ้ยไม่เป็นไร นี่มือใหม่นะครับแต่
<laughs>
ทำไอ้ซีรีส์นี่มาอันนี้ซีรีส์ครั้งที่นี่3แล้วนะ
ใช่ครับผม
แล้ว ครั้งแรกก็พูดถึงเรื่องโควิดครั้งที่2ก็พูดถึงเรื่องโควิดแล้วซีซั่น3เนี่ยจะหยิบส่วนไหนของโควิดมาพูดได้อีก
เรื่องPretty Kitty เนี่ยครับ
อืม
เราเอาเหตุการณ์จริง มา adapt ก็คือเป็น สถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่อาจจะเพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อเร็วๆนี้
อืม
ในที่เที่ยวที่คนอาจจะรู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ไหมครับคือเราเอาเรื่องอะไรพวกนี้มา
อ๋อ
adapt ครับผม
วันนี้แสดงว่าในการดูแล production ทั้งหมดนี้เราต้องดูข่าวที่เขาเรียกว่า current event ข่าวที่เกิดขึ้นทุกวันเลยป่ะ
อ๋อใช่ครับอันนี้คือสำคัญมากๆเพราะว่าเราอยากให้มันมีความหนึ่ง realistic
อืม
ใช่ครับให้เข้าถึงคนได้แต่ก็อย่างที่ผมบอกที่สำคัญมันก็ต้อง add ความสนุกสนาน
แล้วอย่างซีซั่น3เนี่ยตอน recruit อย่างน้องๆอย่างนักแสดงของเราในซีซั่น3เนี่ยเราดึงพวกเขามาจากอะไร
ก็ต้องดูที่ character ดูที่ความสามารถของการที่จะเล่นบทนี้ได้ก็ไม่ใช่ว่าแบบอ๋อจีคล้ายๆกับ
อืม
character นี้เลย cast คนนี้ก็ไม่เชิงเป็นอย่างนั้นถ้าจีมาเล่นบทนี้ก็ไม่ได้แปลว่า จีเขามีนิสัยความคล้ายกับบทนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่า
อืม
ก็ไม่ใช่
จริงๆหนูเป็นคนเรียบร้อยมาก
โอ้โห
เอาละครับ เปิดกันแล้วนะฮะ เพิ่งสัมภาษณ์ได้นิดเดียวนะเดี๋ยวจะให้พูดประสบการณ์ในวงการบันเทิงสำคัญไหมสำหรับนักแสดงของเรา
ถ้าเราจะเริ่มมาเป็นนักแสดง ก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนมีประสบการณ์ ถ้าแต่ละคนมีความสามารถที่จะอยาก ที่พอที่จะ เล่นละครเรื่องหนึ่งได้ ก็ควรได้โอกาสเล่นอยู่แล้ว
งั้นแสดงว่าเรามองว่าทั้งซีซั่น1ซีซั่น2เนี่ยเป็นนักแสดงหน้าใหม่หมดเลยเหรอ
ซีซั่น1จะเป็นนักแสดง ของช่อง7นี่แหละครับผม
ครับ
ที่มี ประสบการณ์อยู่แล้ว
มีผลงานอยู่แล้วและ2 อ่ะ
ใช่ใช่ สองคือผมได้เอานักแสดงของกันตนาเนี่ยนะครับผมในสังกัดกันตนาเข้ามาผมมาเล่นซีซั่นหอซ่อนรักเลยใช่
แล้วก็มาถึงที่จีแล้วก็มาถึงที่อายาอ่ะถึงเวลาเมาส์แล้ว อายาบทของอายาคือชื่อว่า
เจนค่ะ
เจนน้องเจนเป็นยังไง
character ของเจนนะคะก็จะเป็นในลักษณะของหัวหน้าทีมเป็นผู้นำเป็นพี่ใหญ่ในทีมสุดเลยก็จะมีตามชื่อเลยนะคะในทีมก็จะมีเจนนุ่นโบถ้าบอกปุ๊บแล้วก็ทุกคนก็จะอ๋อเลยว่าเขาคือใครในชีวิตจริง แล้วทีนี้เจนก็เป็นคนที่มีปม มีเจอเรื่องราวร้ายๆในอดีตมันทำให้เขาไม่ค่อยไว้ใจใคร ไม่ไว้ใจแม้กระทั่งเพื่อนตัวเองที่อยู่ในทีมแต่เขา ในเรื่องราวในเรื่องเนี้ย เพื่อนจะคอยช่วยเหลือจนทำให้เขารู้สึกว่าอะไรอะไรมันเปลี่ยนไปค่ะ
ฝากชีวิตไว้ได้
ใช่
คุณผู้ชมผมเพิ่งเห็นข้อมูลถึงว่าทำไมคุ้นกับน้ำเสียงนี้รูปลักษณ์หน้าตาแบบนี้อายาคือประกวด Miss Universe Thailand 2020ที่พี่เป็นพิธีกร
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
ตอนนั้นเข้าถึงเท่าไหร่
Top 30ค่ะ
โอเค แล้วยังอยากจะประกวดอยู่ไหม
<laughs> ตอนนี้เราอยากลองทำอะไรที่มันหลากหลายที่เราไม่เคยทำมากกว่าอย่างประกวดเราเคยทำแล้วเรารู้ว่ามันเป็นยังไง แล้วตอนนี้เรามีโอกาสได้ทำงานเข้ามาสายวงการบันเทิงและเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็เรื่องแรกด้วย ซึ่งแบบรู้สึกขอบคุณมากๆเลยเป็นได้รับโอกาสนี้ค่ะ
ยากไหมยากกว่าที่เราคิดไหม
ถามว่ายากไหมตอนได้รับบทมาปุ๊บเครียดเลยเพราะตอนนั้นเขาไม่ได้บอกด้วยนะว่าเราได้เล่นเป็นตัวเมนด้วยซ้ำแค่บอกว่าอายาได้เป็นเจนนะอ่ะเรามาปุ๊บเรานั่งอ่านบทอ่านจบปุ๊บเราก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเรายังไม่เคยเรียนการแสดงไม่เคยเรียนอะไรเลยไม่มีพื้นฐานอะไรเลยเราแค่รู้สึกว่ามันใหม่แล้วเขาแบบว่าไว้ใจเราเชื่อใจเราให้เราเล่นบทนี้ เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องไม่ทำให้เขาผิดหวัง ก็เลยแบบว่าระหว่างที่ช่วงที่อ่านบทอายาก็ search YouTube เลยหาวิธีการร้องไห้วิธีการที่จะต้องแบบ in get to character ว่าเขาทำยังไง ก็เลยทำการบ้านหนักมาก แต่ว่าไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องแบบว่ารอดู
คนนี้ผ่านเวที Miss Universe น้องจีของเราพี่เพิ่งเห็นว่าเธอผ่านเวที Miss Grand Thailand มาด้วย หรือเปล่า ถูกต้องไหม เอ้างั้นคู่นี้ก็ไม่ถูกกันนะดิ
ไม่ค่ะรักกันมากเลยค่ะ
<laughs> พี่แย่เล่นและจีเนี่ยก็คือถ้าจำเธอได้นะThe Face Season 2เคยเล่นละครมาก่อนไหม
เคยบ้างค่ะ
มาเล่นครั้งนี้คิดว่ายากไหม
จริงๆยากมากค่ะเพราะว่าบทเนี่ยมันไม่ตรงกับบุคลิกหนูเลยหนูต้องทำการบ้านเยอะมาก
บทของเราชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าโบค่ะ
โบน้องโบเป็นไง
โบจะเป็นคนที่แบบว่าบ้าแบรนด์เนมมีอารมณ์ขันแล้วก็เขาเป็นคนขี้กลัวเป็นคนที่ทุกคนต้องคอยดูแล
แล้วมันไม่เหมือนกับเรายังไง
จริงๆหนูเป็นผู้นำมากค่ะแล้วก็เรียบร้อยมากด้วย
อันนี้ให้แต่เรียบร้อยไม่ให้
สองคนเนี้ยปวดหัวใครมากที่สุด
ถ้าถามผมตรงๆคือปวดหัวทุกอย่างเพราะว่า เนื่องจากว่าเรามีมาตรการที่เราต้องถ่ายในช่วงโควิดแล้วเราต้องถ่ายไป on เอาถ่ายไป on ไปด้วยใช่ไหมครับคือเตรียมเข้าซีซั่นต่อไป คือทุกอย่างมันต้อง ตรงเวลา ต้อง on time ใช่ครับผมจะไม่เครียดเรื่องการแสดงเพราะพวกนี้ได้แล้ว คือผมจะเครียดเรื่องว่าเราจะทำทันไหม
เรื่อง production
ใช่เรื่อง production แหละ
แล้วอย่างนี้เสียงตอบรับจากคนดูของเราอะทำมา2ซีซั่นแล้วอะเขาว่ายังไงกันบ้าง
ผมถือว่ากระแสดีนะครับเพราะถ้าไม่ดีผมก็คงไม่อยากจะที่จะทำต่อ ใช่ครับผม ก็ยกตัวอย่างก็คือซีซั่น2ก็ได้ออนไลน์แพลตฟอร์ม ที่ได้ดูย้อนหลังได้ด้วยครับแล้วก็เตรียมขายต่างประเทศอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ครับก็ถือว่า
อ๋อเหรอ
ประสบความสำเร็จ ก็เลยให้แรงบันดาลใจให้กำลังใจผมที่จะทำไปเรื่อยๆครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะจะบอกว่าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยถ้าไม่มีแฟนตามกับซีรีส์นี้ไม่มีทางมีซีซั่น3อย่างแน่นอนอันนี้ถูกต้องใช่ไหมเอาอย่างนี้พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเบื้องหลังการทำงานในกองถ่ายยุค New Normal รวมไปถึงมาตรการต่างๆที่ทุกคนเนี่ยต้องร่วมมือปฏิบัติตามด้วยนะจะเข้มข้นขนาดไหนเดี๋ยวสักครู่นึงครับจะพาไปที่กันตนา Movie Town นั่นเองครับ เรื่องจริง Night Life